สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้วันพุธที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะคะในระหว่างที่นักเรียนเรียนรู้อยู่ที่บ้านนะคะ โดยผ่านช่องทาง on hand แล้วก็ออนไลน์นะ งานในบทนี้ก็คือตั้งแต่เรื่องของ อะไรนะคะ ชนิดของคำนาม 7 ชนิดนะคะ เริ่มตั้งแต่คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน และก็คำอุทาน ที่คุณครูมอบหมายให้นักเรียนทำ mind mapping ที่บ้านนะคะ ในระหว่างที่หยุดนะคะ แล้วอีกใบงานหนึ่งก็คือใบงานนี้นะคะ เป็นเรื่องของการคัดลายมือ เรื่องของการคัดลายมือนะ ทีนี้มาดูคำชี้แจงก่อน บอกว่าให้นักเรียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด โดยเลือกใช้แบบตัวอักษรหัวกลม และแบบอารักษ์เพียง 1 แบบนะคะ ก็คือ บทนี้ จะให้นักเรียนคัดเป็น ตัวเต็มบรรทัดนะคะ อักษรไทย มี 44 ตัว ยกเว้นกอไก่กับทอธงที่ไม่มีหัว นอกนั้นจะมีหัวหมดเลย การคัดลายมือของเรา เราจะเริ่มจากเขียนหัวก่อนเสมอนะ หัวกลมนักเรียนรู้จักแล้ว หัวแบบอารักษ์คือจะเป็นตัวแบบเหลี่ยมนะคะ ทีนี้ ก่อนที่นักเรียนจะคัดนะ นักเรียนมาดูก่อน เป็นการทบทวนบทร้อยแก้วแล้วก็บทร้อยกรองไปในตัวนะคะ ทีนี้เรามาช่วยกันอ่านนักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะ อ่านเป็นบทร้อยแก้วกันก่อนนะคะ อย่าเกียจคร้านการเรียนเร่งอุตสาห์ มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถิ่นฐานใดคงไม่แคลน ถึงคับแค้นก็พอยังประทังตน อันความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล อาจจะชักเชิดชูฟูสกล ถึงคนจนพงไพร่คงได้ดี อันนี้บทร้อยแก้วจบไปแล้ว ทีนี้เราจะมาช่วยกันอ่านเป็นบทร้อยกรองนะคะ อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อย่าเกียจคร้านการเรียนเร่งอุตสาห์ มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถิ่นฐานใดคงไม่แคลน ถึงคับแค้นก็พอยังประทังตน อันคว มรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล อาจจะชักเชิดชูฟูสกล ถึงคนจนพงไพร คงได้ดี เสร็จแล้วพอนักเรียนฝึกอ่านเสร็จนักเรียนก็ค่อยคัดลายมือให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมว่าการที่เป็นยังไงคะ เราเรียนรู้ฝึกอ่านฝึกเขียนอย่างสม่ำเสมอนะจะช่วยให้นักเรียนเป็นยังไงคะ สามารถที่จะเป็นคนสื่อสารได้ชัดเจนแล้วก็ถูกต้อง นะแล้วก็เราจะไม่หยุดการเรียนรู้ไม่ว่าเราจะเรียนแบบไหนก็ตามนะคะเราก็จะให้ความร่วมมือแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ